タケミチ君、
ขอสามดาวสักตัวหนึ่ง
準備はいいですか？ああ。
เอ้ย มีสีทองทอง นั่นไง มาแน่นอนสามดาว อยู่ที่ว่าจะเป็นใคร อ๋อ มันชื่อดราเคน ผมจำได้แล้ว มันชื่อดราเคนไอตัวนั้นน่ะ เราก็เรียกคาเคนเป็นปลาหมึกเลยว่ะ
俺は英雄になるために敵を殺す。
เอ้า ได้ตัวนี้ว่ะ <laughs> คาสุโทระนะครับ
パズリで全国制覇への道。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ วันนี้เรามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกม Tokyo Revengers PUZZ REVE นะครับ อ่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแนว Puzzle เรียงเพชรนะ แล้วก็มีตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Tokyo Revengers มาด้วยนะครับ มีไมกี้นะ แล้วก็ทาเคมิจิหรือเปล่า นะผมจำชื่อตัวละครในการ์ตูนเรื่องนี้ได้ไม่หมดนะคือหน้าตาหลังๆยิ่งดูในมังงะมันหน้าตาคล้ายๆกันมากเลย อ่ะ ตัวเกมตอนนี้มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ โอ้ มีถามด้วยว่าอายุมากกว่า สิบหก ปีหรือเปล่า เกินมาเยอะเลยล่ะ <laughs> อ่ะ ตั้งชื่อตัวละครก่อนนะ เอ้ย จะเอาชื่อทาเกมิจิเลยเหรอ <laughs> ใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้บ้าง นะ จริงๆมีเอาไปทำเป็นหนังด้วยนะเรื่องนี้ โอ้ มีภาพแบบจากในอนิเมะการ์ตูนด้วยนะครับ
急に集会なんてどうしたんだろう。
อ่ะ มันก็จะอิงเรื่องราวของเรื่อง Tokyo Revengers นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวเอกของเรื่องนะ ทาเคมิจิ ฮานางากินะครับ
よう、相棒。来たか。
一体何があったんす？
さあな。
อ่ะสำหรับตัวเกมนะครับ
これより決起集会を始める。
มันจะเป็นเกมแนว puzzle เรียงเพชรนะครับ
今日集まってもらったのは他でもね。
อ่ะ ของเกมนี้นะ
今、
อ่ะ นี่ไมกี้โผล่มาแล้ว
他の奴らにせっこされて、俺ら東馬こん中に。
แล้วก็ไอตัวร้ายคิซากิใช่ไหม ไปเลยพวกเราโตมัน
いねえよな。全国制覇するぞ。
อ่า ลุยด่านกันเลยนะครับ มาอยู่ในภูมิภาคคันโตนะ เราต้องแบบเรียงเพชรเพื่อยึดครองภูมิภาคคันโตอย่างนั้นเลย เจอกับมาซาตากะคิโซมิสุนะครับ ไอ้พวกรุ่นพี่จอมหาเรื่องใช่ไหม คือตัวละครมันเยอะมากเลย <laughs> อ่ะ สำหรับ gameplay นะครับ มันก็จะเป็นการเลี้ยงเพชรแล้วก็ลุยด่านประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่อง skill ตัวละครที่เราได้มาด้วยนะ อ๋อเป็นการโจมตีด้วยการเลี้ยงเพชร อย่างนี้ก็ต้องหูไวตาไว อันนี้เหรอ นี่ไงล่ะ
俺の人生のリベンジだ。
เอ้าชนะแล้ว มี tap to skip ด้วย อันนี้เป็นโบนัสเหรอ ก็ถือว่าเป็นเกมเล่นเพลินๆนะครับ จริงๆแนวทางมันไม่ มันคนละทางกันเลยนะ เกมเลี้ยงเพชรกับการ์ตูนแนวแบบ แนวแบบต่อสู้แบบนี้ ไปลุยด่านต่อไป โอ้ตรงนี้มีสี่แถว แล้วก็ ให้เรา อ๋อเป็นรูปรองเท้านี่คือแทนตัวไหนก็ได้ใช่ไหม โอเค
この野郎、負けねえ。この野郎。
โอ้ นี่ มีคอมโบด้วย เกมนี้จริงๆแล้วจะเป็นเกมแนวตั้งนะครับ ถ้าเล่นในมือถืออะแต่อันนี้ผมมาเล่นในโปรแกรมจำลองนะ มันปรับ ปรับให้เป็นแนวนอนได้นะครับ แต่มันไม่ใช่แนวนอนจริงไงเห็นปะ มันจะมีแบบเกินๆมานิดนึงแค่นั้นแหละ นะครับ เอ๊ะ สลับนี้ไม่ได้เหรอ โธ่เอ๋ย เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องสลับอันไหนวะ อันไหนดี สีแดงได้ไหม
この野郎、
เอ้ย นี่ไง ป๊าบเขาให้ มัด
やるぜ。
เรียบร้อย น็อกไปเซ
俺の人生のリベンジだ。
ว่าแต่แล้วเราจะได้ตัวละครมาเพิ่มยังไง มีสุ่มกาชาหรือเปล่า มันมีเพชรด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ไงมี character อ่ะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อน จริงๆก็เล่นเพลินนะ เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นบนรถไฟฟ้า เพราะมันเป็นเกมแนวตั้งไง เล่นมือเดียว <laughs> มีระบบเก็บเกรด skill ulti ด้วย นี่ไง แล้วก็กดตรงนี้ ulti แล้วไงอ่ะ
やったぜ。
อ๋อ ต้องลากด้วยเหรอ
負けね
โอเค สองรุมหนึ่งก็บอยันเด้อ
え。見せてやる。
เฮ้ยสีน้ำเงิน
やるぜ。
เออ
見せてやる。
โอ้คอมโบรัวๆฮะ
この野郎、
โอ้โห เป็นไง ชนะเลย
俺の人生のリベンジだ。
กดมั่วไปทีเดียวก็ชนะ คือเสียงนี่แบบมีทั้งโมไซค์เสียงเตะต่อยนะบึกบักบึกบักโมไซค์บึ้นบึ้นแต่แต่มันเป็นเกมแบบเพชรอะ
やるぜ、ぶっ飛ば
เออมันก็เข้ากันแปลกๆนะ คล้ายๆแบบ mix and ไม่ match แต่มันก็ไปได้เลย เฮ้ยนี่ไงระบบกาชามาแล้ว เราจะเป็นจับมือเนี่ยเหรอ เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่คิสกิอ่ะ
タケミチ君、準備はいいですか？
โอเคทาเกมิจิจับมือฉันเราย้อนเวลาไปซะ
ああ。
ได้ใคร เอ้ยตัวนี้ชอบเลย โตเกียวมาจิแก๊งโตเกียวมาจิไค เคนริวกุจิ เอ๊ะมันมีฉายาว่าอะไรนะคาเคนหรือว่า หรืออะไรไฮด้าอะไรอย่างงี้ป่ะคือจำไม่ได้จริงๆ ตัวเนี้ยแต่จริงๆผมชอบนะชอบกว่าไอ้ไมกี้เยอะอะ
タケミチ君、
เอ้า
準備はいいですか？
อ๋อมันสุ่มซ้ำได้เหรอ
ああ。
เอาจริงตัวเมื่อกี้ก็ดีแล้วนะ น่าชื่อคาเคนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยจำไม่ได้จริงๆ โอ้ได้อันนี้อะไรเนี่ยไมกี้ทูพาวเวอร์ อ๋อเป็น support card นึกว่าสุ่มซ้ำ โอเคไมกี้พลังที่แท้จริงของไมกี้นะครับมันสามารถใส่เป็นแบบการ์ดเสริมพลังได้ด้วยว่ะ นี่ไงแล้วก็มาที่ หน้า character นะ ติดตั้งติดตั้ง auto ไปโลด ไปเลยคาเคน เราก็เรียกคาเคนไปเรื่อย <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
はい、差し入れだよ。今日も頑張ってね。
今日も一緒に頑張ろう。
อ๋อมี login แจกของด้วยนะครับ
ひよってるやついる？いねえよな。
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตู้กาชานะ โอ้โหไมกี้นะครับสามดาว
俺の俺自身の戦いだ。
แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับเป็น ทาเกมิจิเวอร์ชัน Idle นะ มีให้กดไปดูตู้กาชาด้วย เอาล่ะ รับเพชรแจกมาแล้วเดี๋ยวไปสุ่มกาชากันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อ ตรงนี้นี่จะมี อ๋อ หนึ่งครั้งนี่คือ จะเป็นเพชรเติมนะครับ แล้วก็ตั๋วที่ได้มานะสำหรับตู้ทาเกมิจิไอดอลนะครับ
タケミチ君、準備は。
skip ไปโลด โอ้ย ดาวเดียวเอง อีกใบสิ
タケミチ君、準備はいいですか？
ฮึบ โอ้ยดาวเดียวอีกแล้ว
タケミチ君、準備はいいですか？
แหมขอขอแท็บสักทีแล้วกัน มือเขียวเชียว <laughs> ก็ยังเป็นหนึ่งดาวเหมือนเดิม ตั๋วฟรีนี่มาตั๋วปลอม ไปตู้อื่นกันบ้างดีกว่านะครับ น่าจะต้องกดตรงนี้ อ่า ตู้นี้ใช้เพชรเติมหมดเลยนะครับ ตู้นี้เพชรฟรี อ๋อ มันจะมีตู้แบบ แยกเพชรฟรีเพชรเติมด้วยนะ รู้สึกเราจะกดได้แค่ตู้นี้นะครับ ตู้ Nation Domination นะ ก็จะเป็นสมาชิกของโตเกียวมาจิไคนะครับ ไป โอ้ ได้สแตมป์ด้วย
タケミチ君、
ขอสามดาวสักตัวหนึ่ง
準備はいいですか？ああ。
เอ้ย มีสีทองทอง นั่นไง มาแน่นอนสามดาว อยู่ที่ว่าจะเป็นใคร อ๋อ มันชื่อดราเคน ผมจำได้แล้ว มันชื่อดราเคนไอตัวนั้นน่ะ เราก็เรียกคาเคนเป็นปลาหมึกเลยว่ะ
俺は英雄になるために敵を殺す。
เอ้า ได้ตัวนี้ว่ะ <laughs> คาสุโทระนะครับ คาสุโทระฮาเนมิยะ นี่ในการ์ตูนตัวนี้ก็โหดนะ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมชอบอ่ะ
俺が払うよ。
มาสรุคุง ไมกี้สองดาวอ่ะ
俺のだ。
แล้วก็อันนี้เป็น support card นะครับ
いいじゃん。
ทากิทากาชิมิซุยะ support อีกแล้ว โอ้ support มาอย่างเยอะเลย
やろうぜ。
ชิฟูยุ โอ้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ดราเคนอ่ะ อยากได้ดราเคน ไม่เป็นไร ลองลุยไปอีกสักด่าน เฮ้ย มีแบบสู้บงสู้บอสด้วยเหรอ อ่า ทีมเราต้องจัดออโต้ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง ลุย หกลุมหนึ่งอ่ะ โอ้มีแบบดูโฆษณาด้วยนะเนี่ย ปึ๊บ
すげえじゃん。
อ๋อ มันจะมีหน้าสีแต่ละคนใช่ไหม ถ้าเป็นสีน้ำตาลคือตัวนี้ สีเขียวคือดาร์เคน สีม่วงล่ะ สีม่วงไม่มีอ่ะ โถเอ้ย แล้วมันจะกระพริบบอกเราทำไม อ๋อ แล้วมันก็จะเพิ่มเกรดของแต่ละตัวนะครับ เพื่อออกอันติได้ ไม่เอาแล้วสีนั้นน่ะ
すげえ。イケてるぜ。すっげえ。
นี่ไงล่ะ โจมตีรัวๆ ยังไม่ชนะอีกเหรอ นี่ไง ซื้อน้ำตาลสีเข้าไป
かっけえ。任せろ。
นี่ต่อยรัวๆ
いいぜ。やるぜ。
เรียบร้อย ชนะจนได้นะครับ มีระบบเลเวลด้วยนะ เออ แปลกดี เอาล่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ที่หน้าผมไว้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Tokyo Revengers PUZZ REVE นะครับ ก็สามารถ PUZZ REVE สิ อาร์ อี วี อี นะครับ เออ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยแล้วนะครับ ตอนนี้มีในสโตร์ไทยเรียบร้อยแล้วนะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ อยากได้ดาร์เคนอะไปหาดาร์เคนก่อนดีกว่า